สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผม EQ จากบ้านบล็อกเชนนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเกมที่ชื่อว่า G-Bot โดยคลิปนี้นะครับจะมาอธิบายกับพวกภาพรวมตัวเกม Chain ที่รองรับระบบเหรียญโทเค็นนะครับก็ทีมงานระยะเวลาแผนงานนะครับผม พันธมิตรผู้สนับสนุนหรือ partner นะครับก็ระบบตัวเกมประกอบด้วยอะไรบ้างครับ วิธีการซื้อขายตัวละครการเปิดกล่องแล้วก็การส่งตัวละครไปยัง เอาตัว G-Bot เนี่ยครับส่งเข้าไปยัง Arc8 เพื่อเล่นเกมนะครับแล้วก็วิธีการเล่นเกมในโหมดของ Sky Lords นะครับผม เราไปดูกันเลยนะครับเกม G-Bot นะครับเป็นเกมนะครับที่เขาเน้นไปทางการสร้างตัวละครแล้วก็กระโดดไปยังเกมอื่นๆนะครับบนบล็อกเชนได้นะครับ โดยตอนนี้ครับเกม G-Bot นะครับยังไม่ออกมาเป็นรูปเกมแบบตัวเต็มเนาะแต่ว่าจะไปลิงก์กับ partner ของตัวArc8 หรือที่ใช้โทเค็นที่เรียกว่าตัว Gami นะครับโดย CEO เป็นคนคนเดียวกันนะครับระหว่างตัว Arc8 กับตัว G-Bot นะครับผม โดย G-Bot เนี่ยครับเป็นหุ่นยนต์ประเภท 3D นะครับมี status บอกคุณลักษณะต่างๆมีความเก่งนะครับรวมไปถึงอาชีพของหุ่นด้วยปัจจุบันนะครับหุ่นยังอยู่ใน gen แรกนะครับซึ่งออกมาแล้ว 5,000 ตัวซึ่งตอนนี้หมดแล้วเนาะ แต่จะสามารถซื้อได้ที่ OpenSea นะครับ G-Bot ทั้ง 5,000 ตัวนะครับจะเป็น NFT ที่อยู่ใน chain ของ Polygon นะครับเราสามารถที่จะโอนไปยังเกมของ Mobile App ของ Arc8 ได้นะครับผมโดยผ่าน Chain Polygon เท่านั้นเนาะเดี๋ยวในคลิปผมก็จะมีการสอนด้วยนะครับผม ในส่วนของระบบเหรียญนะครับผม G-Bot นั้นยังไม่ออกเหรียญของตัวเองนะครับ ตอนนี้ยังใช้โทเค็นที่ชื่อว่า Gami อยู่นะครับผมโดยการที่เอาส่งตัว G-Bot เนี่ยไปเล่นแล้วก็ได้เหรียญ Gami มาซึ่งโทเค็นของ G-Bot นั้นนะครับจะชื่อว่า Energy Token นะครับหรือ ET นะครับจาก Roadmap นะครับคาดว่าจะออกที่ Quarter 2แต่อาจจะออกที่ Quarter 1ก็ได้เนาะเพราะว่าตามแผนงานที่ผมไปอ่านนะครับเห็นเขาบอกว่าจะมีการเอาหุ่น G-Bot ครับไป stake แต่ยังไม่ได้บอกว่าจะได้เป็นเหรียญโทเค็นของ Gami เป็นเหรียญโทเค็นของ Energy หรือ ET ครับอันนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดต้องรอเขาประกาศอีกทีนึงรอทีมงานประกาศอีกทีนึงนะครับผม ส่วนเหรียญ ET นั้นมีไม่จำกัดครับโดยเหรียญตัวนี้จะใช้ในการอัปเกรดนะครับหรือว่า building ตัวละครผสมตัวละครนะครับแล้วก็ซื้อ land นะครับเป็นค่าใช้จ่ายในการเข้าแข่งขันอื่นๆนะครับผม ทีมงานนะครับเป็นทีมงานเดียวกับบริษัทเกมมือถือชื่อดังอย่าง Gami นะครับผมหรือว่า Arc8 นะครับโดยใช้เหรียญโทเค็นในชื่อ Gami ในการแลกเปลี่ยนนะครับ โดยในเครือของ Arc8 นั้นนะครับจะมีเกมอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเราก็ส่ง G-Bot นะครับเข้าไปกระโดดเล่น ในของส่วนของ Arc8 ได้นะครับผมซึ่งปัจจุบันจะเล่นได้1เกมเนาะชื่อว่าSky Lords นะครับผม ในเรื่องของ Roadmap นะครับภาพรวมที่เกิดขึ้นในปีนี้โดยสิ่งที่สำคัญเลยที่ผมไปอ่านตัว Roadmap นะครับผม G-Bot นะครับเกมจริงๆครับจะออกที่ quarter 2นะครับผมแล้วก็ส่วนของ Breeding นะครับจะมาใน quarter 3นะครับเราจะได้เห็นการผสม G-Bot แล้วออกเป็น Baby Bot นะครับผม แล้วส่วนของ quarter 3นะครับเราจะได้เห็นในการจับจองที่ดินนะครับรวมไปถึงคลาสใหม่ๆนะครับที่เกิดขึ้นส่วนใน quarter 4ของปีนี้นะครับจะมีระบบ PVP เข้ามาซึ่งปัจจุบันนะครับผมยังเห็นทีมงานทำตาม roadmap อยู่นะยังเป็นไปตามแผนงานนะครับผม เรามาดูในส่วนของพันธมิตรกันบ้างนะครับผม หรือว่า partner นะครับหลักๆนะครับจะเป็นทีม Animoca Brands นะครับผมเท่าที่ดูนะครับเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็มีคุณ Miss Lord CEO จาก Jiwa นะครับผมซึ่งเขาทำเกี่ยวกับบล็อกเชนเกมผ่านโทรศัพท์มือถือกันนะครับผม แล้วก็คุณเซบาสเตียนโอ้คนนี้ดังนะครับเป็น COO นะครับจากผู้ก่อตั้ง The Sandbox นะครับ ที่สำคัญก็จะมีเท่านี้นะครับพันธมิตรหรือ partner ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าจับตามองอีกเกมหนึ่งนะครับผม ครับเราไปดูในส่วนของระบบเกมกันบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์เนาะ ทีนี้ตัวเกมนะครับจุดเด่นของมันแล้วคือมีการ breeding นะครับหรือการผสมนะครับผมโดย G-Bot 1 ตัวจะผสมได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับโดยใช้ตัว Energy หรือแล้วก็เหรียญตัว Garmin นะครับในการทำก็มีระบบ Battle นะครับหรือระบบต่อสู้ครับผม แล้วก็มีตัว PVP นะครับมีการอัปเกรดตัวละครนะครับเป็นปกติของเกมอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของ ระบบ land นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ มาในส่วนของความหายากของตัวละครนะครับก็จะแบ่งเป็น Common และ Epic Legend นะครับแล้วก็สูงกว่านั้นก็คือ Limited นะครับกับ Mythical นะครับCommon ก็ 60 Rare ก็โอกาสได้ 28 Epic ก็ 7 นะครับแล้วก็ตัว Legend นะครับก็ประมาณ 3% นะครับ Mythical ก็ 1.5 นะครับ Unlimited ก็ 0.5 นะครับตามข้อมูลของ White Paper นะปัจจุบันนะครับที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ไปในส่วนของตัว ค่า status นะครับผมก็จะแบ่งออกเป็น ประมาณ 4 แบบนะครับผมพวก Strength Attack Agi ในการหลบอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นสากลนะเนาะส่วนคลาสก็แบ่งเป็น 3 คลาสก็มี Warrior Fighter แล้วก็ Rogue นะครับผม ในส่วนการซื้อตัวละครนะครับปัจจุบันขายออกหมดแล้วนะครับ 5,000 ตัวนะครับตอนนี้ต้องหาซื้อใน OpenSea นะครับผมให้กดคลิกไปที่ลิงก์นะครับตามไปเลยนะครับที่ OpenSea นะครับเขาก็จะบอกเลยว่าตอนนี้มีขายอยู่เท่าไหร่นะครับก็กดเลือกเลยครับ low to high นะครับเพื่อเลือกราคาต่ำสุดราคาย่อมเยานะครับ เข้าไปทำการ buy นะครับซื้อแล้วก็ลองมาทดลองเล่นนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับโหมดที่เปิดให้เล่นยังเป็นโหมดแค่ตัวของ Sky Lords นะครับผมซึ่งต้องไปเล่นบนแอปที่ชื่อว่า Arc8 นะครับผม นี่คือหน้าตาของตัวละครนะครับผมก็จะมีหลายรูปแบบเลยเป็น G-Bot นะครับ นะครับถึงเวลาที่รอคอยครับเราไปดูกันเลยดีกว่าครับวันนี้ผมจะมาเปิด3กล่องให้เพื่อนๆดูเนาะ ก็คือมี Common 2มี Rare 1นะครับตอนที่ผมซื้อไว้ตอนรุ่นแรกๆเลยก็คือน่าจะ700กามี่นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับผม เราไปกดเปิดเลยครับ ก็จ่ายค่าแก๊สตามปกตินะครับก็จะมี rate นะครับมีโอกาสได้ rare เนาะแล้วก็ epic นะครับผม ซึ่งอลังการมากเลยเนาะตอนที่เปิดกล่องผมเห็นแล้วโอ้โหเขาทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ แล้วตัวของตัวละครของ G-Bot ก็เป็น 3D ด้วยผมมองถึงอนาคตแล้วถ้าเกิดเขาพัฒนาตัวเกมต่อครับ ถ้าไม่ใช่ตัวมินิเกมของตัวSkylord เนาะเขาพัฒนาตัวเกมต่อได้แล้วก็สามารถเอามาต่อสู้หรือเอามาอัปเกรดได้หรือเปลี่ยนสีตัว G-Bot ได้ผมว่ามันน่าจะเท่น่าดูเลยนะครับผม สำหรับตัวละครตัวแรกนะครับผมได้เป็น R นะครับก็คือมีโอกาส 18% ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับในกล่อง Common นะครับผม ในส่วนนี้ผมขอข้ามไปแล้วกันนะครับเปิด3ตัวก็ได้ rare 2เนาะแล้ว Common 1มาการ send นะครับกดปุ่ม3ปุ่มครับเลือกคำว่า send นะครับเพื่อที่เราส่งเข้าไปเล่นใน Skylord ครับผมโดยส่งเข้าไปที่โปรแกรมที่ชื่อว่า Arc8 ครับตามหน้าจอมือถือขึ้นเนาะ ให้กดคลิกเข้าไปครับตรวจสอบเลขกระเป๋าตังค์นะครับว่าตรงกันหรือเปล่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมันเป็น Chain Polygon แล้วนะครับเคยส่งแล้วนะครับก็เลยรู้ว่ามันส่งไปได้นะครับทีนี้พอตัวกระเป๋าตังค์ตรงปุ๊บนะครับผม ก็ทำการเลือก Send NFT เลยครับนี่แหละครับข้อดีของเราสามารถส่ง G-Bot ไปเล่นในเครือของเกมของ Gami ได้นะครับว่าถ้าเกิดเกมของ G-Bot ออกมาตัวเต็มแล้วเราก็สามารถส่งบอทตัวนี้กลับมาเล่นเกมเต็มได้เหมือนกันนะครับผม หลังจากส่งตัวละครไปนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับตัวละครก็จะถูกเข้าไปยังมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะล็อกไว้3ชั่วโมงเนาะเราถึงจะนำ G-Bot นี้เข้าไปเล่นในส่วนของมินิเกมที่ชื่อว่า Skylord ได้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยแล้วเดี๋ยวขอส่งไปทั้งหมด3ตัวเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาในส่วนของมินิเกมให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับในส่วนของการเล่นเกมผมขออนุญาตนำเสนอทั้ง2อย่างเลยเนาะทั้งเล่นผ่านมือถือแล้วก็เล่นผ่านน็อกนะครับ เราก็เลือกเลยครับโหมดของ Skylord นะครับดูทางด้านซ้ายมือผ่านโทรศัพท์นะครับทีนี้เราก็เลือกไปที่ยัง ตัว G-Bot เลยนะครับว่าเราจะเลือกตัวไหนเนาะผมก็เลือกไปเลยครับ1ครับส่วนด้าน ขวามือผมขอผ่านก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวอธิบาย ทีนี้พอเรากดเข้าเริ่มเล่นใช่ไหมครับ สตาร์ทเลยครับ ตัวละครแต่ละตัวนะทั้ง3ตัวจะแตกต่างกันเนาะทางด้าน status นะครับผมมันก็จะเพิ่ม Attack Defense แล้วก็เพิ่มเลือดไม่เท่ากันจะสังเกตนะครับยานผมเลือดอยู่แค่55นะครับฝั่งขวาก็อยู่ที่58อย่างเงี้ยครับ ในการเริ่มเล่นนะครับผม อธิบายไปพร้อมกันเพราะว่าผมไม่อยากให้มันเสียเวลานะครับ ฝั่งซ้ายนะครับโทรศัพท์เห็นไหมครับพอหลังจากที่มันเหมือนกับเกมยิงปืนธรรมดาทั่วไปครับถ้าเกิดเราเข้าฐานจรวดนะครับดูฝั่งซ้ายนะครับด้านมุมสุดของขวาด้านมุมสุดนะครับเราก็เข้าไปชาร์จนะครับเราก็ได้กระสุนมาทีนี้ก็ได้ยิงต่อครับพยายามหลบกระสุนได้มากที่สุดครับ โดยดูที่เลือดด้วยนะครับถ้าเรายิงแรงนะครับตัวไหนที่เป็น G-bot ของเราแรงมันก็จะยิงไว แต่มันแรงมันอาจจะเลือดน้อยอะไรเงี้ยครับ เพราะ G-bot แต่ละตัวเราก็ต้องดูความเหมาะสมด้าน เล่นในโทรศัพท์ค่อนข้างจะยากครับผม แต่ถ้าเกิดเล่นในผ่านทางน็อกครับมันจะง่ายกว่าเยอะ ลองดูคะแนนนะครับมันจะต่างกันค่อนข้างเยอะแหละในการเล่นนะครับทีนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติมเห็นโล่ไหมครับ ฐานจรวดของผมที่เป็นโล่ครับ ถ้าเราได้ตัวเนี้ยข้อดีของมันคือเราสามารถวิ่งชนอย่างได้นะครับเพื่อให้มันพังให้หมดนะครับผม เพื่อเป็นการเคลียร์ด่านนะครับนี่คือข้อดีของการที่ใช้โล่ครับมันจะเหมาะสมกับการที่เรานะครับ เจอ เยอะๆนะครับผมเนี่ยแพ้ไปแล้วนะครับผม ฝั่งซ้ายของผมผมก็จะได้แค่ประมาณ 2,000 กว่านะครับมันก็จะไต่แรงลำดับให้ดูครับผมว่าได้ประมาณเท่าไหร่ครับ ได้เหรียญเป็นเหรียญกามี่มานะครับผมตอนนี้ได้ 3.3 ครับนี้พอเราจบซีซั่นนี้ปุ๊บเราก็จะได้เงินมาใช้แล้วครับ มาดูว่าขวามือเดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคต่อครับนะครับพอเข้าฐานจรวด ปืนผมจะยิงมากขึ้นครับ พยายามหลบให้ได้มากที่สุดครับเท่าที่จะหลบได้ พยายามเก็บตัวฐานจรวดให้ได้ทุกอันนะครับจะดีที่สุดเห็นไหมครับพอได้ฐานจรวดปุ๊บ ร่างของปืนก็จะถูกพัฒนาขึ้นนะครับ มุมกลางของซ้ายนั่นคือระยะเวลานะครับจรวดตายที่จะยิงได้ก่อนกลับสภาพเดิม นี้มันจะมีเทคนิคของโล่ที่ผมบอกเนาะถ้าเกิดเราได้โล่มาครับถ้าเราต้องการเคลียร์เราก็สามารถวิ่งชน พวกยานบินได้หรือว่าเกาะทุ่นระเบิดได้นะครับแต่การที่ใส่โล่แล้ววิ่งชนนะครับเราจะไม่ได้ในส่วนของ reward ครับคือเหรียญที่เราเก็บสะสมครับผม พอทางที่ดีถ้าเก็บได้หมดนะครับพยายามเก็บ โดยเครื่องบินดีกว่า กระสุนได้มากที่สุดนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้โล่ให้ดูเนาะ ปึ๊บใส่โล่ครับปั้งวิ่งชนเลยครับ โล่เห็นไหมครับมันก็จะมีเวลาจำกัดครับ เนี่ยผมก็จะวิ่งชนให้หมดทุกอย่างเลยนะครับนี่คือวิธีการเคลียร์ด่านครับเราจะไม่เป็นอะไรเนาะเลือดเราจะเท่าเดิม เวลามันวุ่นวายเยอะก็ใส่โล่วิ่งชน แต่พอกลับมาสู่สภาพเดิมแล้วก็ไล่ยิงครับเพราะเราต้องการเก็บเหรียญการวิ่งชนเราจะไม่ได้เหรียญเนาะ เห็นไหมครับ รัศมีทุ่นระเบิดนะครับถ้าเกิดเราเข้าไประยะทุ่นนะครับมันก็จะวิ่งเข้าหาเราครับคะแนนต่างกันไหมครับ ของตัว G-Bot ของเล่นในน็อกกับเล่นในมือถือต่างกันมากครับ นี้ ครับ จะได้ 6,500 ก็ได้มา10 เหรียญ จบกันแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาสาระของเกม G-Bot นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลครับก็แผนงานในอนาคตหรือตัวเกมนะครับรูปแบบแล้วก็การถ่ายตัวละครนะครับที่จะไปเล่นใน Arc8 ครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ แล้วก็การซื้อขายตัวละครนะครับ นี้ก็พบกันใหม่ในหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็มากนะครับอย่าลืมครับคน